แนททำไมเมื่อวานเธอไม่มาเรียน
ไปส่งแม่ไปโรงพยาบาลมาเหมือนแตะเหมือนว่า
เอ้าเหรอ
ไออย่างมันจะเมินแต่เมินว่าขนาดฮั่นไปโรงพยาบาลแค่เนี้ยเปิ้นก่อนเปิ้นกับปลาแม่เปิ้นไปโรงพยาบาลตั้งตีห้ากันนี่ไปยอมบัตรอะเมินแต่เมินว่า
เฮ้ยเจ๊งั้นเราไปช่วยโรงพยาบาลกันดีไหม
เฮ้ยน่าสนนะเว้ยพวกแกไปกันนะ
เออเออบ้านไปกันป่ะ
เออป่าป่าป่าไปกันไปกัน
We found love in a hopeless place. We found love in a hopeless place. We found love in a hopeless place. Shine a light through an open door. Love and life I will divide. Turn away 'cause I need you more. Feel the heartbeat in my mind. It's the way I'm feeling, I just can't deny.
จากบทความในวารสารพยาบาลปีที่ ยี่สิบเจ็ด ฉบับที่ หนึ่ง เดือนมกราคม ถึงเดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พบว่าในระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประเทศไทยจะมีความต้องการพยาบาลในอัตราส่วนพยาบาล หนึ่ง คนต่อ สี่ร้อย คน ผลจากการศึกษาขององค์กรอนามัยโลก พบว่าความเพียงพอของฝ่ายสนับสนุนการแพทย์ ส่งผลให้ความครอบคลุมของคนไข้เพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ
You're insecure, don't know what for. You're turning heads when you walk through the door. Don't need makeup to cover up. Being the way that you are is enough.
Everyone else in the room can see it. Everyone else but you. Baby, you light up my world like nobody else. The way that you flip your hair gets me overwhelmed. But when you smile at the ground, it ain't hard to tell. You don't know, you don't know you're beautiful. If only you saw what I can see.
จากการที่ได้มาทำงานเป็นจิตอาสาที่โรงพยาบาลลำปางนะคะ ก็ได้ปฏิบัติหน้าที่คือช่วยกรอกข้อมูลให้ผู้ป่วยใหม่ที่ ยังไม่เคยมาที่โรงพยาบาลลำปางนะคะ แล้วก็ สิ่งที่ได้รับก็คือรอยยิ้มของผู้ป่วยจาก เหมือนเรามีน้ำใจต่อเขาเขาก็ตอบแทนเราด้วยรอยยิ้มสวยงามค่ะ
ได้รับมอบหมายในการทำหน้าที่คือ
คุณสมคิดพิจรบุตรค่ะรับบัตรนัดค่ะ
ห้องศัลยกรรมเบอร์สิบสองธงสีม่วงได้ทำงานเกี่ยวกับการจัดเรียงคิวใส่บัตรคิวให้คนไข้จัดเอกสารต่างๆค่ะ ส่วนประโยชน์ที่ได้รับจากการเป็นจิตอาสาคือได้ ฝึกเป็นผู้ให้ ได้ช่วยแบ่งเบาภาระแก่พวกพี่ๆย
คุณที่ระหว่างเวลาในห้องน้ำของห้องเยี่ยมนะเจ้า
ค่ะ การที่ได้เป็นจิตอาสาที่โรงพยาบาลลำปางนะคะ ก็คือได้ช่วยเหลือผู้ป่วยนะคะ ที่มาโรงพยาบาลนะคะ โดยการกรอกประวัติของคนป่วยใหม่นะคะ และนี่คือแบบฟอร์มที่ใช้กรอกชื่อนะคะ หรือว่าประวัติคนไข้นะคะ และนี่ก็คือตัวอย่างนะคะที่ใช้กรอกค่ะแบบตัวอย่างค่ะ แล้วก็จากการที่เราได้มาทำจิตอาสานะคะ ได้ประโยชน์ก็คือได้รอยยิ้มของผู้ป่วยได้คำขอบคุณของผู้ป่วยที่มา ที่มาโรงพยาบาลค่ะ แล้วก็ได้มิตรภาพระหว่างจิตอาสาของเรา แล้วก็พวกป้าที่ทำจิตอาสาอยู่ก่อนหน้านี้แล้วค่ะ จากการที่ได้มาช่วยเป็นจิตอาสาที่โรงพยาบาลลำปางนะคะ ก็ได้มาช่วยผู้ป่วยที่ หูหูไม่ดีหรือว่าตาไม่ดี แล้วก็คนที่แบบเขียนไม่ได้ก็จะช่วยกรอกข้อมูลให้เขานะคะ แล้วก็แบบฟอร์มในการกรอกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบฟอร์มภาษาอังกฤษค่ะ ซึ่งก็ตรงกับอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัยเรา
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ ผมนะครับได้ปฏิบัติอยู่ที่จุดศัลยกรรมชายนะครับ ชั้น สี่ สำหรับงานที่ผมได้รับมอบหมายนะครับ ก็จะมีพวก ล้างเหยือกน้ำแก้วน้ำผู้ป่วยนะครับ วัดไข้แล้วก็วัดความดันผู้ป่วย บันทึกกิจกรรมการตรวจไข้ผู้ป่วยนะครับ แล้วจะมีมานานๆครั้งก็จะเป็นพวก ขนย้ายผู้ป่วยนะครับ เปลี่ยนเตียงไปห้องฉุกเฉิน
ค่ะดิฉันได้ปฏิบัติหน้าที่อยู่ห้องตรวจอายุรกรรมเบอร์สิบสองนะคะ หน้าหน้าที่ที่ได้ปฏิบัติก็คือได้ช่วยจัดเรียงคิว ได้ ปั๊มเอกสาร ได้เรียงเอกสารของคนคนไข้ที่นัดไว้
ดิฉันได้ปฏิบัติภารกิจที่แผนกศัลยกรรมหญิงนะคะ ได้แบ่งเบาภาระเจ้าหน้าที่ก็ได้ช่วยเหลือคนไข้ได้ช่วยเหลือผู้ป่วยนะคะ แล้วก็เอ่อได้เป็นการใช้เอ่อเป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ ได้ช่วยเหลือสังคมแล้วก็ได้ได้ถือว่าเป็นการทำความดีอีกอย่างหนึ่งด้วยค่ะ
สวัสดีครับ จากที่ว่าได้มาเป็นจิตอาสาโรงพยาบาลลำปางก็เพราะว่าอยากช่วยเหลือสังคมและอยากช่วยเหลือผู้ป่วยที่ยัง ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ และจากการที่มาทำตรงนี้ก็ได้มาพับผ้าปูผ้าปูเตียง แล้วก็ทำอีกทำกิจกรรมอีกหลายอย่างที่พยาบาลเขามอบหมายงานให้ครับ
เขาเขาทำวิจัยนะคะ แล้วก็ ช่วยช่วยคนไข้ของเราได้เยอะเพราะว่าช่วงนี้คนไข้เราเยอะเนาะบางทีการเข้าถึงคนไข้เราอาจจะช้าไปแต่มีน้องเข้ามาช่วย เราคนไข้เรียกเนาะ เออหรือว่าขอความช่วยเหลือเขาจะเข้าไปเลยเนาะตรงนี้ทำให้คนไข้ได้รับบริการเร็วขึ้นนะคะ เพราะบางทีที่มีคนไข้หนักอยู่ ก็แบ่งเบาที่ตรงนี้ไปนะคะ
และการที่น้องจิตอาสามาช่วยเนี่ยทำให้ค้นบัตรคนในมันเร็วขึ้นนะคะเวลาจากเยอะจากสิบนาทีกลายเป็นห้านาที คนไข้จะไม่รอรับบริการผลดีผลดีก็คือว่าจิตอาสาช่วยเราเยอะค่ะ ช่วยมากเลยค่ะ ช่วยในด้านบริการค้นบัตรนะฮะปั๊มบัตรแล้วก็เรียงเวลาตามก่อนหลังประวัติที่เขาหาไม่เจอเขาจะติดตามให้เขาจะบอกรุ่นพี่ให้รีบโทรค้นติดตามปั๊มบัตรนะคะแล้วก็เตรียมวันต่อไปบริการวันหนึ่งหลายร้อยคนบุกจิตอาสาน้องเขาช่วยได้เยอะมากเลยถ้าไม่มีน้องจิตอาสาคงจะ เวลามันจะถ่วงมาเยอะแล้วคนไข้จะรอนานการรับบริการก็จะช้าลง การที่มีจิตอาสามาช่วยเนี่ยเป็นการที่ว่าคือส่งเสริมในทุกๆด้าน
การที่มีน้องจิตอาสาขึ้นมาช่วยงาน บนหอผู้ป่วยนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะคะ ก็อย่างเช่นช่วยเหลือความความสุขสบายทั่วไปของคนไข้นะคะ คนไข้ที่เขามานอนโรงพยาบาลนี่ก็คือว่าเขาไม่สุขสบายอยู่แล้วนะคะ ในเรื่องของการปวดบ้าง ดูแลตนเองก็ไม่ได้ อย่างเรื่องความสะอาดของร่างกายเนี่ยค่ะ คนไข้เขาจะพร่องไปใช่ไหมคะ กิจวัตรประจำวันทุกอย่าง จิตอาสาก็จะมาช่วยในเรื่องนี้ได้เยอะเลยนะคะ อย่างเช่นการจัดท่าคนไข้นะคะ พาไปห้องน้ำค่ะ เพราะว่าเขาก็เดินเดินไปเข้าห้องน้ำหรือว่าทำกิจวัตรประจำวันเนี่ยไม่ไม่ได้สมบูรณ์แบบนะคะช่วยตรงนี้ได้เยอะเลยเช็ดตัวคนไข้นะคะ ความสะอาดแล้วก็ดูแลเรื่องความสะอาดทั่วไป เพราะว่าในเขตโรงพยาบาลเนี่ย ติดเชื้อได้ง่ายนะคะ ตาม ข้างเตียงคนไข้นี่เขาเรียกว่ายูนิตนะคะ มีเตียงคนไข้กับโต๊ะข้างเตียง น้องจิตอาสาก็มาช่วยดูแลความสะอาดตรงนั้นนะคะ เพื่อที่จะ ลดจำนวนเชื้อโรคแล้วก็ทำให้คนไข้ปลอดภัยไม่ติดเชื้อ เรื่องเอกสารทั่วๆไปก็ช่วยได้เยอะนะคะ การจัดเอกสาร การเตรียมอุปกรณ์ค่ะ อุปกรณ์ที่สำหรับจะใช้กับคนไข้อย่างเช่นผ้าพันแผลที่เราเตรียมเองห่อเองนะคะ น้องเขาก็มาช่วยค่ะ ก็เป็นเป็นกิจกรรมที่ดีมากเลยนะคะ มหาวิทยาลัยควรจะส่งเสริมต่อไป
ชื่อสรัญญาอินตาเชื้อนะคะ เป็นผู้ประสานงานจิตอาสาโรงพยาบาลลำปางค่ะ จิตอาสาโรงพยาบาลลำปางเนี่ยเราทำในรูปแบบของคณะกรรมการนะคะ และได้รับ ความไว้วางใจ จากหน่วยงาน ทางราชการ หน่วยงานเอกชน และสถาบันการศึกษาในจังหวัดลำปาง เข้ามาร่วมเป็นจิตอาสาเพื่อส่งมอบความปรารถนาดีให้กับประชาชนชาวลำปาง และจังหวัดใกล้เคียง ที่มาใช้บริการโรงพยาบาลลำปางค่ะ จิตอาสานี้ดีและมีประโยชน์อย่างยิ่งค่ะ เพราะสามารถอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนและญาติที่มาใช้บริการที่โรงพยาบาลลำปางนะคะ และนอกจากนี้ยังสามารถช่วยให้เจ้าหน้าที่ของเราได้ให้บริการที่มีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นค่ะ ขอเป็นตัวแทนของชาวโรงพยาบาลลำปางนะคะ ขอบคุณนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเนชั่นที่ได้มาช่วยงานจิตอาสาติดต่อกันปีนี้เป็นปีที่สองแล้วนะคะ ก็หวังว่าจะได้รับความกรุณาจากทางผู้บริหารของมหาวิทยาลัยเนชั่น
จากการที่เราได้ไปทำโครงการจิตอาสานะคะ ที่โรงพยาบาลลำปาง พบว่ามหาวิทยาลัยได้รับประโยชน์ดังนี้ค่ะ คือ หนึ่ง สร้างการรับรู้ที่ดีของชุมชน ในชุมชนลำปางต่อมหาวิทยาลัยค่ะ สอง คือมหาวิทยาลัยได้เป็นส่วนหนึ่งของการเป็นพลเมืองที่ดีของจังหวัดลำปางนี้ค่ะ ค่ะ จากการที่กลุ่มแรงอาสาได้ทำโครงการ มอเนชั่นขออาสา ร่วมกับโรงพยาบาลลำปาง พบว่าปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้นเกิดจากตัวของนักศึกษาเองค่ะ เพราะนักศึกษาไม่ตรงต่อเวลา และนักศึกษาไม่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ร่วมกับนักศึกษาด้วยกันเอง และเจ้าหน้าที่คนไข้ของโรงพยาบาลที่มาใช้บริการค่ะสำหรับข้อเสนอแนะที่จะทำโครงการ มอเนชั่นขออาสาในครั้งต่อไป ก็คือ หนึ่ง กำชับนักศึกษาว่าในครั้งต่อไปจะต้องตรงต่อเวลา และมีความเป็นบัณฑิตจิตอาสาตามเอกลักษณ์ของมหาวิทยาลัย สอง เขียนประกาศโครงการให้ชัดเจนในวันเวลาและสถานที่ สาม อธิบายขอบเขตในการทำงานของการเป็นจิตอาสาที่โรงพยาบาลในแต่ละจุดให้ชัดเจนค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะสำคัญที่สุดเลยค่ะ ก็คือต้องมีแกนนำอาสาสมัครในแต่ละจุดนะคะที่โรงพยาบาลลำปาง เพื่อที่จะไม่ให้เป็นภาระหน้าที่ในการสอนงานทุกๆครั้งที่มีจิตอาสาคนใหม่เข้าไปเรื่อยๆค่ะ
Baby, you light up my world like nobody else. The way that you flip your hair.